อุ้ยกลับบ้านกัน หวานให้แม่ทำข้าวอะไรกิน
เดี๋ยวพวกเธอจะไปไหนอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็น้องเธอดิขโมยตังค์พี่อ่ะ
ฮะฮะ น้องหนูเนี่ยนะ น้องหนูจะไปขโมยเงินพี่ได้ยังไงอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะหนูไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะคะพี่วา
ก็ใช่นะสิเมื่อกี้เดินชนกับน้องเดินที่หน้าห้องน้ำอ่ะพอรู้ตัวอีกทีล้วงดูในกระเป๋าอ่ะเงินก็ไม่อยู่แล้วถ้าไม่ใช่น้องเธอแล้วจะเป็นใคร
พี่มีหลักฐานหรือเปล่ามากล่าวหาน้องหนูแบบเนี้ย
ไม่เชื่อลองค้นดูในกระเป๋าน้องดูดิอาจจะซ่อนไว้ในนั้นก็ได้ใครจะไปรู้
จริงเหรอวีว่า
หนูไม่ได้ขโมยนะคะ
พี่ดูสิ
นั่นไงหลักฐานก็เห็นอยู่คาตา ทีนี้จะแก้ตัวยังไง
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนกดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ อร่อยจังเลยว่าแต่เย็นนี้กลับบ้านไปเล่นบาร์บี้ดีกว่า โอ๊ยอะไรอ่ะเสียดายของจังเก็บขึ้นมากินก่อนก็แล้วกันคงไม่มีใครเห็นหรอก
โอ้น้อง ของมันตกแล้วน่ะยังจะเก็บขึ้นมากินอีกเหรออืมเอาตังค์พี่ไปซื้อใหม่ก็ได้ เอาเอาไป
เออเออไม่เป็นไรค่ะหนูไม่เอาดีกว่า
เอ้ยไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
เอ้ยไม่เอา
เนี่ยพี่ให้รับไปเถอะนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจริงๆ
เนี่ยพี่ให้จริงๆเอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
อ่ะไม่เป็นไรจริงๆค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูไม่เอาดีกว่าค่ะ
วีว่าพี่มาแล้ว จะทำอะไรอ่ะ
เปล่าซะหน่อย
วีว่า มีอะไรหรือเปล่า
เออไม่มีอะไรค่ะ
ไปไปงั้นเราไปกันเถอะไป โอ้ยว่าทำไมต้องมารอที่นี่ด้วยอ่ะ
เอ้าก็มาออกกำลังกายรอแม่ไงทำไมพี่วาวคนมันจะผอม
โอ้ย
แล้วทำไมเราต้องมาด้วยอ่ะพี่วาว
เอ้าก็แม่บอกว่าเราต้องอยู่ด้วยกันจะแยกกันได้ยังไงเล่าไป
เฮ้ยอีว่า งั้นเราก็ไม่ต้องออกกันละกันไม่อยากหุ่นดีนะ
เออหยุด หยุดมานี่เลยขึ้นมาเลย
นั่นแหละพี่วาอีกนิดเดียวนั่นแหละ
อีกกี่รอบ ไปต่อ
นั่นแหละ
โอ๊ยมา ไม่อยากจะออกกำลังกายแกขอช่วยทำไมเนี่ยหนักก็หนักเอาพี่วาวพี่วาวไม่อยากให้เขาผอมหรือไงก็ต้องช่วยกันหน่อยดิ มา
โอ้ยเอามานี่เลย
เอา
เอาไป
อ้าว โอ้ย
โอ้ยพี่ว่าไปเก็บเร็ว
มา พี่วาวไปวิ่งกันต่อ ฮะ อีกแล้วเหรอ ปะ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 
พี่ว่าไปช่วยกันเร็ว
พี่พี่เอาไว้ ช่วยดูด้วย
เฮ้ยวีว่า
โอ้ยวาววิ่งเร็วๆเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
วีว่า ฉันเหงื่อเร็ว
เร็ว
ขอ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 หน่อยเออน้ำผ่านน้ำผ่านนิดนึง อ่าเรียบร้อยแล้วโอเคโอเค
มันน่าเบื่อ
พี่วาวน้ำหน่อยเร็วเขาแห้งเหนื่อยมาก น้ำน้ำน้ำเร็ว
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
น้ำน้ำมายัง
อ่า
เหงื่อเหงื่อเหงื่อเร็ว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  เออเออเออโอเคโอเค
โอ้ยเร็วๆดิวะ
โอ๊ย จะทำหน้าหนักอากาศเนี่ยคนที่หนักคือเขากับวีว่า เอาอีกแล้ว เอาอีก
เอียวนี่
โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยวีว่า
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องอ่ะ
วีว่าทำอะไรเนี่ย
หนูไม่ไหวแล้วอ่ะหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอ๊ยวีว่าจะไปไหนวีว่ามาช่วยพี่ก่อนวีว่ารอพี่ด้วย วีว่า
เอ๊ะนี่พี่จะไปถามอะไรผมสักคำเลยเหรอ
อะไรที่เฮ้อเฮ้อนี่คืออยากให้ทักว่างั้นเถอะ
ก็ใช่อะดิ
เอ็งเป็นอะไรมาวะหน้าบูดเป็นตูดลิงอะไปกินอะไรผิดมาเปล่า
ก็มาตอนเย็นๆเนี่ยผมไปเจอเด็กคนนึงมาผมก็หวังดีเห็นเขาทำขนมลวกผมก็อยากจะให้ตังค์เขาไปไปซื้อขนมใหม่เนี่ย แต่เขากลับปฏิเสธความมีน้ำใจของผมอะ
ยิงว่างั้นเถอะ
เออ
ไม่ได้เรื่อง
คนอุตส่าห์อยากจะเป็นคนดีเนี่ยพี่
แล้วไงแล้วทีนี้จะเอาไง
แม่ แค้นว่ะพี่มันแค้นมันแค้น ฝังลึกเลย
โกรธเด็ก
ใช่
จิตใจทำด้วยอะไร
สังกะสีครับ
แล้วให้ทำไงให้พี่ทำไง
พี่ผมอยากแก้แค้นอะแต่ถ้าจะผมไปเองอะน้องก็จำผมได้แน่นอน พี่เปลี่ยนตัวกับผมนะเชื่อผมดิ
เอ็งมาหาถูกคนเลยน้องเชื่อมือพี่
นี่สิวะ พี่ชายที่ผมรู้จัก
ไปรอดู
ขอบคุณมากครับพี่ผมจะรอติดตามผลงานนะ
เฮ้ยสบาย
เป็นไรไหมน้อง
เออเออขอโทษนะคะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อโอเคดีแล้ว โอเคกลับดีๆหนู
ไปออกกำลังกายไว้มันสดชื่นจริงละ
โอ๊ยอย่าหาเป็นพูดเลยมีเขากับว่าออกแรงกันอยู่สองคนเนี่ย เรื่องออกแบบนี้ชาติไหนมันจะไปผอมฮะ
โอ้ยชาตินี้แหละคอยดูเลย ไร้สาระเฮ้ยแล้วนี่เมื่อไหร่ว่าจะมาเนี่ยไม่เข้าห้องน้ำนานจัง
อืมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนู่นมานู่นแล้ว
อ่ะวีว่ามาเร็วเดี๋ยวมาเลยเร็วเร็วเร็ว
มามามานั่งนั่งนั่ง
พี่พี่เรารีบกลับบ้านกันเถอะค่ะแม่มาแล้วเดี๋ยวหนูต้องรีบกลับไปทำการบ้านอีก
อืมโอเคโอเคไปรีบกลับกัน
อ่าโอเคโอเค คุยคุย
ไปกลับบ้านกันหวานให้แม่ทำข้าวอะไรกิน
เดี๋ยว
ไม่รู้อะ
พวกเธอจะไปไหนอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็น้องเธอดิขโมยตังค์พี่อ่ะ
ฮะฮะ น้องหนูเนี่ยนะ น้องหนูจะไปขโมยเงินพี่ได้ยังไงอะ
ใช่
ใช่ค่ะหนูไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะคะพี่วา
ก็ใช่นะสิเมื่อกี้เดินชนกับน้องเดินที่หน้าห้องน้ำอ่ะพอรู้ตัวอีกทีล้วงดูในกระเป๋าอ่ะเงินก็ไม่อยู่แล้วถ้าไม่ใช่น้องเธอแล้วจะเป็นใคร
พี่มีหลักฐานหรือเปล่ามากล่าวหาน้องหนูแบบเนี้ย
ไม่เชื่อลองค้นดูในกระเป๋าน้องเลยดิอาจจะซ่อนไว้ในนั้นก็ได้ใครจะไปรู้
จริงเหรอวีว่า
หนูไม่ได้ขโมยนะคะ
พี่ดูสิ เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นไงหลักฐานก็เห็นอยู่คาตา ทีนี้จะแก้ตัวยังไง
วีว่า
พี่พี่หนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะหนูไม่ได้ขโมยจริงๆเงินเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าหนูด้วยซ้ำ
วีว่าขโมยเงินจริงๆเหรอ
เฮ้ย
หนูไม่ได้ขโมยนะคะพี่พี
เขาไม่เชื่อหรอกวีว่าพี่เชื่อนะถึงว่าเราจะลำบากแค่ไหนอะแต่หนูก็ไม่มีทางทำแบบนี้หรอกใช่ไหม
่
พี่อย่ามามั่วเลย
แล้วนั่นอะไร ยังจะมาเถียงอีกเหรอ
น้องไม่ได้ทำหรอกพี่วาว
เขารู้แล้วแต่ว่าหลักฐานมันชัดเจนมากเลยอะวะ
เงินเนี้ยอาจจะไม่ใช่เงินของพี่เขาก็ได้นะ
แล้วทำยังไงเขาบอกมาชัดเจนขนาดนี้แล้วอะ
โอ๊ย
วีว่านี่หนูทำจริงๆเหรอ
โอ๊ย หนูไม่ได้ทำนะคะพี่พี่ หนูไม่ได้ทำจริงๆเฮ้ยพี่พี่
วีว่า อะไรวีว่า
ฮะ วีว่ามันใช่เวลามาเล่นไหมเนี่ยฮะดูสถานการณ์บ้างดิ
ใช่อย่ามาทำเป็นเล่นกบเกลื่อนนะ
ไม่ใช่สักหน่อยไหมพี่ นั่นไงกล้องวงจรปิด
น้องเป็นไรปะเนี่ย
เออเออไม่เป็นไรค่ะขอโทษนะคะ
โอเคเดินดีๆล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม อืม
อุ้ย
อืม
ขอคืนได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้สินะไม่เป็นไรเก็บไว้กินขนมเลย พี่ไปแล้วไปตัวครับบ๊ายบาย
น้องพี่เก่งมาก
ใช่แล้วดีแล้ววีว่าที่ไม่โดนคนแบบนั้นหลอก
ไปกลับบ้านกัน
ไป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 
ไปกินไข่ดาวกันไส้กรอกกัน ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ